สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะพี่น้องครับผมลุงธัชสูตรเลขพารวยพบพี่น้องของเราในงวดวันที่16มิถุนา68ครับวันนี้ครับยังนำเสนอตัดเด่นล่าง2สูตรซึ่งจะเป็นชุดที่3ชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ลงเสร็จ ชุดที่3กำลังจะลงเสร็จจากชุดที่3แล้ว ผมจะตัดชุด1ชุด2ชุด3ก็จะได้ตัวเลขที่น่าจะเป็นตัววิ่งตัวรูดตัวเด่นในวันนี้นะครับในงวดนี้เนาะ ความเป็นไปมายังไงชนกันชุด1ชุด2ชุด3แล้วจะได้อะไรมาฟังคำเตือนแล้ว เลยรับชมกันเลยดีกว่าพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะด้วยความหวังดีจากลุงธัชสูตรเลขพารวยพี่น้องครับ มาครับฝากและเตือนและมาดูตัวสูตร สูตรนี้ผมให้ใช้แสนหมื่นพันบวก10หน่วยครั้งที่1สูตรนี้ผมวางไว้5ตัว สูตรที่2แสนหมื่นบวก10บนผมวางไว้4ตัว บวกรหัส3397อย่างงวดวันที่1มิถุนา ผมจะเริ่มพาคำนวณแต่ งวดนี้ถ้าใครอยากรู้ ก็ไปไล่ย้อนดูว่ามันได้กี่งวดและคอมเมนต์มาบอกด้วยก็ดีนะครับว่ามันเดินมากี่งวดและ ผมไม่มีเวลาย้อนดูมากเนาะ มาดูเลยครับ1เมษามาใช้16เมษาแสนหมื่นพันครับ แสนหมื่นพันแล้วก็10หน่วยครั้งที่1บวก5ตำแหน่งนะครับ6บวก6เป็น2 2บวก9เป็น1 1บวก3เป็น4 4บวก5เป็น9ผลบวกเป็น9 9บวกรหัส0ได้9 9บวก2เป็น1 1บวก1เป็น2 2บวก5เป็น7บวกอีก1เป็น8เราจะได้ตัวเลขในชุดที่1คือ91278ส่วนสูตรที่2ผมให้ใช้แสนหมื่น10บนบวกกัน3ตำแหน่งครับ6บวก6เป็น2 2บวก8เป็น10ได้10 10มาบวก3ได้13บวก3ได้16บวก9ได้25บวก7ได้32เราก็จะได้ตัวเลขคือ3 6 5 2วิธีใช้พี่น้องครับ วิธีใช้ จะใช้ทั้งสองสูตรนี้ชนกันเอามา ชนกัน แล้วคัดเลือกตัวที่ถูกกันนำไปใช้เพราะว่า ตัวนี้ ถูก1ตัวตัวนี้ถูก1ตัวหรือถูก2ตัวถ้ามาชนกันมันก็น่าจะมีโอกาสที่จะมาเป็นเลขวิ่งในงวดต่อไป อย่างงวดนี้ชนกันตัวไหนครับ9ไม่มี1ไม่มี2 2มี2 7ไม่มี8ไม่มี ถ้าแบบนี้มันชนกันที่2เราจะได้วิ่ง2รูด2ถ้ากรณีในงวดสุดท้าย แต่พี่น้องครับมันมีข้อแต่ถ้ากรณีที่2ไม่มา เราก็จะใช้9178มาชน365ถ้ากรณีวิ่งตัวเดียวไม่มานะ ปกติ ถ้าวิ่งตัวเดียวเนี่ยถ้าเลข4ตัวหรือเลขในนี้9ตัวชนตัวเดียวนี้อันตรายมากผมไม่ค่อย จะชอบเท่าไหร่ อย่างน้อยๆอยากให้มันมี2ตัวขึ้นไป มาดูผลครับมันได้วิ่ง2รูด2ถ้า2ไม่มาก็จะจับ9178มาชน356ก็ใน4ตัวนี้4 3 12ก็ไปกลับก็จะเป็น24ตัวพี่น้องครับ และผลที่ออกพี่น้องครับ16 เมษายน266 227 2ตัวล่างที่กำลังหาอยู่ออก85 2ไม่มาจริงๆครับ2ของเราไม่มา ตัวที่มาตัวนี้ครับ มา85ชุดนี้ เข้า8558โอเคครับ2ไม่มา มาดูงวดต่อไปพี่น้องครับ แสนหมื่นพัน10หน่วยครั้งที่1 2บวก6ได้8 8บวก6ได้14บวก1 15บวก3 18ผลบวกเป็น8ไปบวกรหัส0ได้8 8บวก2ได้10บวก1ได้11บวก5ได้16บวก1ได้17 80167แล้วสูตรนี้ล่ะครับ สูตรนี้หมื่นแสนหมื่น10บน6บวก6เป็น12บวก2เป็น6เอาใหม่ครับ2บวก6เป็น8บวก2เป็น10 10มาบวกรหัส3เป็น13บวก3อีกครั้งเป็น16บวก9เป็น25บวก7เป็น32สูตรนี้ได้3652อ่ะใช้ข้อมูลอย่างเก่ามา ชนกันพี่น้องครับเอามาประกบกันเพื่อที่จะหาตัววิ่งตัวเด่น8ไม่มี0ไม่มี1ไม่มี6มาแล้วครับ1ตัวคือ6ตัวที่ชน ตัวที่คิดว่าจะได้เป็นเลขวิ่งเลขรูดเลขเด่นคือ6 7ไม่มีอ่ะงวดนี้ชนที่6ถ้ากรณีถ้า6ไม่มาเราจะยืน8 0 1 7มาชน3 5 2ถ้า6ตัวนี้ไม่มานะ ถ้า6ตัวนี้มา จะต้องหาตัวมาชนผมจะให้ค่าคือ 6x ไป มาดูครับผลที่ออกพี่น้องครับงวดนั้นรางวัลที่1 2 1 3 3 8 8 2ตัวล่างออก06พี่น้องครับ ออก06วิ่ง6มาทีนี้พี่น้องครับวิ่ง6อ่ะเมื่อกี้วิ่งตัวเดียวมันไม่มาพองวดนี้มันมาพี่น้องครับนี่แหละปัญหามัน ถ้าตัวเดียวถ้าเราจะไม่ใช้เลยก็ไม่ได้มันก็มาเหมือนกัน ออก06ถ้ากรณีเราจับคู่ชน เราจะถูกชุด06ด้วยในนี้ เพราะสูตรนี้มา2ตัวเลยมา0และ6สูตรนี้มาตัวเดียวออก8 5สูตรนี้มา5ตัวนี้ โอเคครับ วิ่งตัวเดียวมา ตัดกันแล้วได้ตัวเดียวมาดูงวดต่อไปครับแสนหมื่นพัน10หน่วยครั้งที่1 2บวก1เป็น3บวก3เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก6เป็น14ครับ ผลบวกเป็น4บวก0ก็ได้4บวก2ได้6บวก1ได้7บวก5ได้12บวก1ได้13งวดนี้4 6 7 2 3เลข5ตัว สูตรที่2แสนหมื่น10บน2บวก1ได้3บวก8ได้11เอา11ไปบวกรหัส3 11บวก3เป็น14บวก3เป็น17บวก9เป็น26บวก7เป็น33งวดนี้ชนยังไงครับ ชนกัน4ตัวเลยคือ4 7 6 3ถ้าชนแบบนี้พี่น้องหาตัวเอามาตัดเลยพี่น้องครับหาตัวมาชนเลยถ้าขนาดนี้ยังไงก็ต้องมาแน่ๆครับถ้าชนกันขนาดนี้นะ4 7 6 3หาตัวมาชนเอา ถ้าได้เด่นขนาดนี้เรายืนได้เลยว่าต้องมีแน่1ตัว และผลที่ออกพี่น้องครับออก8 7มา7ตัวนี้ มาครับไปดูงวดต่อไปเลยครับ2บวก5เป็น7บวก1เป็น8 8มาบวก9เป็น17 7ไปบวก2เป็น9 9บวก1เป็น0 0บวก5เป็น5บวก1เป็น6วันนี้ได้7 9 0 5 6สูตรที่2ก็แสนหมื่นเป็น7 7บวก0เป็น7 7บวก3เป็น10บวก3เป็น13บวก9เป็น22บวก7เป็น29 0 3 2 9เมื่อมาตัดกันออกมาได้อะไรครับ ชนกันที่9กับ0พี่น้องครับเราจะได้ ตัว เด่นตัววิ่งคือ9กับ0 ถ้า2ตัวแบบนี้ผมมั่นใจ ถ้า3ตัวนี้จะมั่นใจ 90% เลยถ้า4ตัวนี้ 100% ต้องมาแน่2ตัวนี้ผมให้น้ำหนักไปที่ 80% ได้วิ่ง9กับ0ถ้าเราจับชนกัน ถ้าเน้นที่9กับ0ถ้า9ตัวนี้มาก็จะเป็น90 93 92 99ถ้า0ตัวนี้มาก็จะเป็น00 03 02 09เท่านั้นครับ ถ้าจับคู่ชนกันนะ เราจะเน้นเฉพาะ9กับ0และผลที่ออกพี่น้องครับ5 5 9 3 5 2 2ตัวล่างออก20ก็จะถูก0ตัวนี้แหละครับ ถูก0ตัวนี้ และจับคู่ชนก็จะถูก02โอเคครับทีนี้มาถึงงวดปัจจุบันพี่น้องครับ งวดปัจจุบันนี้สำคัญครับเพราะผมจะเอาไปชนชุด1ชุด2ด้วยสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็ลองไปไล่ดูครับผมจะเขียนหัวข้อว่า ตัดเด่นล่าง2สูตรชุด1ชุด2นี้คือชุด3ชุดสุดท้าย เพื่อจะหาตัววิ่งตัวเด่น ไปเลยครับ5บวก5ได้10บวก9ได้19 19บวก4ได้23บวก9ได้3 23ได้32 2บวกรหัส0ได้2 2บวก2ได้4บวก1ได้5บวก5ได้10บวก1ได้11ออกมาแล้วครับเด่น5ตัวเลขล่าง2 4 5 0 1ส่วนสูตรที่2แสนหมื่นสิบบน5บวก5เป็น10บวก5เป็น15 5บวก3เป็น8 8บวก3เป็น11 11บวก9เป็น20 20บวก7เป็น27ตัดกันออกมาแล้วพี่น้องครับได้ตัวเด่นคือ0กับ1ที่ตัดกันได้คือ0กับ1อ่ะ เพราะฉะนั้นผมจะ เด่นที่0กับ1ไว้ตัววิ่งคือ0กับ1พี่น้อง ถ้ามีตัวไหนเด็ดก็ลองเอามาชนดู ถ้าเราจับวินกันหมด เน้นที่0กับ1อ่ะผมจะชนที่0ก่อนนะครับถ้า0ตัวนี้มา เราก็จะได้08นี่นะครับเอา0ตัวนี้มาชน08แล้วก็01แล้วก็00แล้วก็07ถ้า1ตัวนี้มาก็จะมาที่18 11แต่ต้องกลับตัวนะพี่น้องครับเพราะไม่ใช่เลขปักหลัก ถึงผมไม่บอกก็ต้องกลับตัวนะครับ เพราะว่าเลขเด่นเลขวิ่งนี้สามารถวิ่งไปทั่ว10หน่วยได้1017ถ้าจับชนกันนะแต่มันจะมาหรือเปล่าแต่0กับ1ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ามันน่าจะมีโอกาสมาสูง ผมให้ 80% 0 กับ 1แล้วทีนี้ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้พี่น้องครับผมจะเอามาชนชุด1ชุด2ชุด3ให้พี่น้องดู งวดที่ผ่านมา20ประตูบน20ประตูล่างก็มาจากสูตรนี้ครับ เอามาตัดกันเพื่อหาเลขวิ่งเลขเด่นชุดที่1ได้อะไรครับ ชุดที่1เด่นที่ ผมไล่ย้อนขึ้นมาก่อน สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่วิธีทำครับผมให้ใช้หลักพันบวกรหัส0923พันคือ9ได้9803ส่วนสูตรที่2ให้ใช้หน่วยบนก็คือ7 7บวก4ได้11บวก9ได้10บวก2ได้2บวก3ได้5บวก1ได้6สูตรนี้4ตัวสูตรนี้5ตัว ชนกันตัวไหนครับชนกันที่0ตัวเดียว และถ้า0ไม่มานี้ผมให้0ตัวเดียวนะครับถ้า0ไม่มาก็ฝั่งนี้ก็เหลือ983ตั้ง983ถ้า0ไม่มาเอา983มาชน1256ออกอะไรครับออก85ถูก85คือเอาฝั่งนี้มาชนฝั่งนี้ฝั่งนี้มี5มี85และงวดต่อมาพี่น้องครับ สูตรนี้6570สูตรนี้10256ชนกันที่5กับ0ครับ ออกอะไรครับออก06ออก06 6ตัวหนึ่งพี่น้องครับผมลืมมันต้องมี6อีกตัวหนึ่งนี่6570มันจะมี6อีกตัวหนึ่ง ผมเห็นลืมเห็น6ได้3ตัวคือ056ออกเลยครับออก06ถ้าเราจับวินกันก็จะมีทั้ง0660เลยฝั่งนี้มี0มี6อันนี้6ก็มี60ตัวนี้ แต่ถ้า056ไม่มา ฝั่งนี้เหลือ7ก็จะได้71กับ72ตัวนี้คือตัวกันเราต้องใช้แบบนี้ด้วยแต่ถ้าชนกัน3ตัวแบบนี้ค่อนข้างที่จะมั่นใจ 90% เลยครับพี่น้องครับจะต้องมี ถ้าดูตามสถิติที่เขาเดินนะ โอเคพี่น้องครับ เข้าที่06ตัวนี้ ถ้าเราเน้นที่506ก็จะเหลือกี่ตัวก็ลองไปไล่ดูมาดูงวดต่อมาครับสูตรนี้ได้3 2 4 7มาชนกันไหนครับ2 3 4 7แบบนี้มั่นใจ 90% ต้องมาแน่นอน และออกอะไรครับออก8 7ออก8 7ถูก7ตัวนี้ ถ้าชนไม่ถูกครับชนกันไม่ถูกเลย3ตัวมันมาตัวเดียว ออก8 7มาต่อครับ งวด16พฤษภาไปใช้1มิถุนาสูตรนี้ได้1025สูตรนี้ได้3 2 4 7 8ชน2ตัวเดียวพี่น้องครับชน2ตัวเดียวตัวนี้ ชน2ตัวเดียว และผลที่ออกครับออก20พี่น้องครับวิ่งตัวเดียวงวดนี้มาแต่งวดนี้ไม่มานี่แหละปัญหามันเราจะทิ้งก็ไม่ได้ แต่ถ้าโอกาสมาผมดูสถิติค่อนข้างที่จะประมาณ 60-70% พี่น้องครับที่จะมีโอกาสถูกกว่าผิด ได้วิ่ง2ออก20นี้ถ้ากรณีที่2ไม่มาผมก็ตั้ง105 015เอามาชน3 4 7 8อ่ะมันมา2ถ้าจับชนวินกัน2ก็จะมี02 02 20โอเคครับถูกที่2และ0ตัวที่ถูกนะสูตรนี้ถูก2สูตรนี้2กับ0มา มาดูงวดปัจจุบันพี่น้องครับคำนวณ1มิถุนาไปใช้16มิถุนาครับ หลักพันคือ9ครับ9บวกรหัส0ได้9 9บวก9ได้18บวก2ได้20บวก3ได้23 9803สูตรที่2ได้ หน่วยบนคือ2 2บวก4ได้6 6บวก9ได้15 15บวก2ได้17 17บวก3ได้20บวก1ได้21นี่คือรหัสบวกนะครับ โอเคพี่น้องครับเมื่อมาจับชนกัน8 9 8 0 3ชนที่0ตัวเดียวพี่น้องครับ มันจะชนที่0ตัวนี้ตัวเดียวเลย นี่ เมื่อกี้มันมางวดนี้มันจะมาไหมล่ะนี่ ถ้า0ตัวนี้ไม่มา เราจะได้983ตัวนี้เป็นตัวยืนแล้วมาวิ่งชน657 แล้วสูตรที่2อันนี้ได้วิ่ง0นะครับผมจะเขียนไว้ตรงนี้ สูตร1ได้ วิ่ง0มาดูสูตรที่2ครับ วิธีทำครับให้ใช้หลักแสนบวกรหัส847 8747สูตรที่2 10หน่วยล่างบวกรหัส95124ตัวนี้ชนที่780ออก06มา0ตัวนี้ งวดนี้ชนที่1กับ7ออก87ถูก7ตัวนี้ และงวดนี้ชนกันที่0ตัวเดียวออก20และงวดปัจจุบันพี่น้องครับ แสนคือ5 5บวก8เป็น13 13บวก7เป็น20บวก4เป็น24 24บวก7เป็น31ได้1 3041สูตรที่2 10หน่วยล่าง2บวก0ได้2 2บวก9ได้11 11บวก5ได้16บวก1เป็น17บวก2เป็น19บวก4เป็น23ตัวเลข16793เมื่อจับ2สูตรนี้ชนกัน จะชนกันที่1กับ3พี่น้องครับ จะชนที่1กับ3สูตรที่1และทีนี้จะเป็นสูตรที่2นะ สูตร1สูตร2สูตร3สูตรที่2ได้วิ่ง1กับ3เหลือสูตรที่3พี่น้องครับ นี่สูตรที่2ได้วิ่ง1กับ3แล้วมาดูสูตรที่3ครับ ได้วิ่ง0กับ1ได้วิ่ง0กับ1ผมจะยกยอดมา สูตรที่3ได้0กับ1มาสูตรที่3ถ้า0ถ้ามาชนสูตรนี้เราจะได้0กับ1พี่น้องครับ โอ้ มันไม่น่าจะมาชนกันที่0กับ1เนาะเพราะว่าอะไรครับ0กับ1ถ้ากรณีถ้าผมจะจับคู่เลยนะครับทีนี้พี่น้องครับ ถ้าเราสองสูตรนี้ชนกันที่0 0มาเราจะได้0 1 0 3เท่านั้นนะพี่น้องนะ ถ้า0มา0 1แล้วก็0 3ตัวนี้ เห็นนะถ้าเอาสองสูตรมาชนกัน มันชนกันที่0ตัวนี้ ชนกันที่0จะมาเข้า0ตัวนี้ แล้วตัวนี้จะมาชนกันที่1ตัวนี้ จะมาเข้า1ตัวนี้ แต่มันมี3สูตรถ้า0มา มันก็จะมาแค่01กับ03นะพี่น้องนะมา01แล้วก็03ต้องกลับ30ต้องกลับ10เท่านั้นครับ ที่จะมีโอกาสมาถ้าสูตรมันไม่หลุดนะ แล้วถ้า1มาถ้ากรณี2สูตรนี้มามันก็จะมาเข้าที่10ทันทีเลย มันมีอยู่แค่นี้แหละครับพี่น้องครับถ้าสูตรของผมงวดนี้ถ้ามันเดินอย่างเก่านะ มันได้0กับ1ก็เล็งไปที่0110ก่อนอันดับแรก มีสิทธิ์จะมาไหมพี่น้องว่ามันจะมาอีกไหม นี่นะ0110เอา0 2สูตรนี้ชนกัน แล้วสูตรนี้มันไม่มี0เราก็เอา0มาชน1ชน3แล้วถ้า1เอา2สูตรนี้ชนกันที่1มันก็จะมาแค่10 0 1เท่านั้น ก็จะเหลืออยู่4เม็ดเด็ดเด็ดถ้าสูตรมันเดินต่อก็จะเป็นแค่3003นี่ มี1หาง2หาง3หาง4หาง ถ้าตัวกันใครอยากกัน จะเป็น05และ50นี่คือตัวกันในงวดนี้ ผมให้น้ำหนักในชุด3ตัวนี้ มากที่สุดในงวดนี้4ตัวกับ01ตัวนี้ ตัวกันคือ50กับ05โอเคไหมครับนี่คือชุด ตัดเด่นล่างชน2สูตรชุดที่1ได้วิ่ง เดี๋ยวผมพาวิเคราะห์มาตัวนี้ก่อนพี่น้องครับถ้ากรณีถ้า0กับ1ไม่มา ฝั่งนี้เหลือ7กับ8ถ้า0 0ตัวนี้ไม่มา ถ้า0ตัวนี้ไม่มาจะมาชนที่8ตัวนี้พี่น้องครับ แล้วถ้าสูตรที่1ถ้า0ไม่มาตัวที่มาชนกับตัวนี้นะกับชนชุดที่3นะ ฝั่งนี้จะเหลือ8ถ้าชุด2ถ้า0ไม่มา0ตัวนี้ไม่มา ฝั่งนี้จะเหลือ3กับ4ฝั่งนี้เหลือ3โอ้ 3ฝั่งนี้8 0กับ1 0กับ3อ่ะ ยังไงก็ยังมั่นใจอยู่กับตัวนี้อยู่พี่น้องครับคิดว่า0กับ3ของเรา01ผมมั่นใจชุด3003อ่ะ มันแค่นี้แหละครับถ้าวิเคราะห์เกินไปมันก็จะกลายเป็นหลายตัวมันก็ไม่น่าลงทุนอีกวัดใจไปเลย4หางนี้เท่านั้นพี่น้องครับโอเคครับวันนี้ผมลุงทัศน์ คงจะพอแค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ นำเสนอเป็นเลข เด่นบนดูมั่ง เป็นเลขเด่นบนเนาะโอเคพี่น้องครับท้ายสุดแล้วครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับวันนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ